สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยใจไทยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศพิธีการส่งมอบเส้นทางสายริมคลองชลประทาน หมู่ สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกตุ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างโดยกอรมน จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการจัดพิธีส่งมอบเส้นทางสายริมคลองชลประทานหมู่ สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกตุ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี โดยมีพลตรียอดชัยยั่งยืน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เป็นประธานในการส่งมอบโครงการในครั้งนี้ ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกตุ พร้อมประชาชนในพื้นที่ตำบลนาเกตุที่มาร่วมงานซึ่งการสร้างถนนในครั้งนี้จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีการสัญจรที่สะดวกสบาย ปลอดภัย และยังเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยค่ะ
ที่มาของถนนนี่นะครับก็เป็นความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่บ้านนาเกตนี่เองนะครับทางกรมนได้เห็นความสำคัญนะครับในความเร่งด่วนในความต้องการที่เร่งด่วนนี้ ก็เลยได้จัดให้ทหารช่างนะครับมาดำเนินการ ถนนเส้นนี้เป็นความภาคภูมิใจว่าหน่วยทหารสามารถ ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงแล้วก็ทันเวลาครับก็เป็นความภาคภูมิใจดังนั้นครับ
ต้องขอขอบคุณทางทหารช่างเฉพาะกิจที่มาสร้างถนนให้ชาวบ้านของเรา มีเส้นทางที่ดีขึ้นและก็ เพื่อในการสัญจรไปมาในการทำทำไร่ทำนา
การสร้างถนนเส้นนี้นะคะ มีความร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านจากชรบ ก็คือช่วยกันรักษาความปลอดภัยให้กับพี่ทหารให้กับ พี่ทพี่ทหารที่มาทำงานนะคะ
โครงการก่อสร้างและปรับปรุงถนนที่ชำรุดในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา เป็นโครงการซ่อมแซมถนนที่ชำรุด และส่วนหนึ่งเกิดจากความต้องการของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรไปมา ในการใช้เส้นทางที่ไม่ได้มาตรฐาน และเกิดการชำรุดทรุดโทรมโดยทางหน่วยทหารช่างเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สอง รับผิดชอบ สิบสอง เส้นทาง ระยะทางรวม สามสิบเจ็ดจุดสองเก้า กิโลเมตร ซึ่งได้ดำเนินงานแล้วเสร็จ สอง เส้นทาง คือเส้นทางบ้านปลัง ท่ายามู ท่ากำชำ ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และเส้นทางสายริมคลองชลประทานหมู่ สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกตุ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี และขณะนี้ได้เริ่มโครงการก่อสร้างถนน เส้นทางสายสตา ปุลากาชิงตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ซึ่งจะมีการดำเนินงานให้ครอบคลุมทุกเส้นทางตามเป้าหมายที่วางไว้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีถนนใช้สัญจรได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะการก่อสร้างถนนนับเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญ ที่จะช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งทางกอรมนเองก็มีความพร้อมในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ